ทรงประกาศพรหมจักรท่ามกลางบริษัท เรื่องเบญจขันธ์และปฏิจจสมุปบาท ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นผู้ประกอบด้วยพลญาณ10อย่าง และประกอบด้วยเวสารัชญาณ4อย่าง จึงปฏิญญาตำแหน่งจอมโลก บรรลือสีหนาฏประกาศพรหมจักรในท่ามกลางบริษัททั้งหลายว่า รูปคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดรูปคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งรูปคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่า เวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่า สัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่า สังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่า วิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ข้อนี้ได้แก่ความที่ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล